คำเตือน เนื้อหาในวิดีโอนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งลึกลับ เรื่องเหนือธรรมชาติ และเหตุการณ์ชวนขนลุก อาจมีเนื้อหาที่ทำให้รู้สึกหวาดกลัว และไม่เหมาะสำหรับคนขวัญอ่อน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากคุณพร้อมแล้วปิดไฟห่มผ้า แล้วมาเข้าสู่โลกของคืนนี้ต้องหลอนกันได้เลย
ยินดีต้อนรับสู่คืนนี้ต้องหลอน ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ปรากฏการณ์สุดลึกลับ ที่ยังไม่มีคำตอบ ลองจินตนาการดูสิ คุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้า มองออกไปนอกหน้าต่าง และพบว่าท้องฟ้ากำลังโปรยปรายด้วย ฝนสีแดง ไม่ใช่แค่หยดสองหยด แต่มันตกลงมาเหมือนสายเลือดที่เทลงมาจากฟากฟ้า นี่คือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในรัฐเกรละ ประเทศอินเดีย ปรากฏการณ์ประหลาดที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกต้องตกตะลึง และคำถามที่ยังไม่มีคำตอบคือ นี่เป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติ หรือเป็นคำเตือนจากบางสิ่งที่เราไม่อาจเข้าใจ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน ปี 2001 ที่รัฐเกรละ ประเทศอินเดีย ผู้คนในพื้นที่รายงานว่าฝนที่ตกลงมามีสีแดงสด คล้ายกับเลือด ทำให้แม่น้ำ ลำธาร และเสื้อผ้าของผู้คนเปียกชุ่มไปด้วยสีแดง ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น บางคนเชื่อว่านี่คือสัญญาณแห่งวันสิ้นโลก ขณะที่นักวิทยาศาสตร์รีบเข้ามาตรวจสอบเพื่อหาคำอธิบาย ทฤษฎีแรกอ้างว่า สีแดงในฝนเกิดจากฝุ่นทรายที่ถูกพายุพัดมาจากทะเลทรายซาฮารา และตกลงมากับสายฝน แต่ปัญหาคือ ฝุ่นเหล่านั้นมักเป็นสีน้ำตาลหรือสีส้ม ไม่ใช่แดงสดเหมือนเลือด แต่สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้ลึกลับยิ่งขึ้นก็คือ เมื่อนักวิทยาศาสตร์นำหยดน้ำฝนไปตรวจสอบด้วยกล้องจุลทรรศน์ พวกเขาพบเซลล์จิ๋วที่ดูเหมือนสิ่งมีชีวิต บางทฤษฎีจึงเสนอว่านี่อาจเป็นสปอร์ของสาหร่ายสีแดงที่ถูกพัดพามาจากที่ไหนสักแห่ง หรือแม้กระทั่งจากอวกาศ นักวิทยาศาสตร์บางคน เช่นด็อกเตอร์ กอดฟรี หลุย จากมหาวิทยาลัยมหาราชา เคยเสนอว่า อนุภาคสีแดงในฝนอาจเป็นสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกที่หลุดเข้ามายังโลกของเราโดยอุกกาบาต และถ้ามันเป็นสิ่งมีชีวิตจริงๆ มันอาจเป็นหลักฐานแรกที่แสดงว่าสิ่งมีชีวิตต่างดาวอาจมีอยู่จริง แม้ว่าจนถึงตอนนี้จะยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดว่าฝนสีแดงของเกรละเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่มันก็เป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์ยังคงพยายามหาคำตอบ แล้วคุณล่ะคิดว่าฝนสีเลือดแห่งเกรละเป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติ หรือมันอาจเป็นคำเตือนจากบางสิ่งที่เรายังไม่อาจเข้าใจ หรือว่าสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกได้มาเยือนแล้ว โดยที่เราไม่เคยรู้ตัว ถ้าคุณชอบเรื่องลี้ลับ สยองขวัญ และปริศนาที่หาคำตอบไม่ได้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ช่อง คืนนี้ต้องหลอน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดระทึกที่เรานำมาฝากกันทุกคืน กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย เพราะ เรื่องบางเรื่องอาจทำให้คุณหลับไม่ลง